มาถึงก็ แล้วตอนกลางวันเมื่อกี้ไปกินกินข้าวอะไรที่ไหนกัน กับย่า ฮะ พากันไปกินข้าวที่ไหน ฮะลูก อ่ะหนูไม่กินเหรอ หนูไม่กินข้าวข้างนอก กินอ๋อกินอะไรอะคะ ซื้ออะไรให้กินป้าซื้ออะไรให้ ป้าป้าซื้ออะไรให้กิน หืกลับมากลับมากินขนมเส้น กับแม่คือเก่า โคกกับสากข่อยเขาจะเอาไปล้าง อืม จับเอาเอาเอามืออันเนี้ย เฮ็ดผมดีๆด้วยลูก เล่นกับ หมาจนเหนื่อย อิ่มไหมคะ
ไม่
ไม่อิ่มเอาอีกไหมอะ
ไม่อีก
เอาอีกไหมคะ
อืมอืม
เอาอีกไหมลูก ใครมัดผมให้เนี่ย ย่าเหรอ
ไฮซ่า
ไคซ่าอ๋อ พี่ไคซ่ามัดผมให้
อืม
กินใต้ต้นไม้อร่อยเลยใช่ไหมคะ
อืม
อ่าใต้ต้นมะขามใช่ไหม ไม่ใช่ใต้ต้นมะขามถ้าแบบบ้านเราก็เป็นต้นมะขามแล้วน้องหนูนะที่เมืองนอกมันเป็นต้น ต้นอะไรไม่รู้นี่ ต้นยูคา
อืม
แมลงวันอย่าไปใกล้มัน
ทำไมกะ
อะไรนะ
มัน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 ไม่กะ
ไม่กัด
อืม
อืม อืมเมื่อวานก็หนีไม่พ้นขนมจีน วันนี้ก็หนีไม่พ้นขนมจีน ใช่ไหม
อืม
อืม โอ้ยเส้นผมเลยนะมาม่านี่ขึ้นให้เนี่ย บอกทีหลังบอกให้ซ่ามัดเอาให้หมดเลย ใจไหมลูก
อืม
อืม ไม่ต้องให้มันมียงมียอยเวลากินแล้วมันติดปาก โอ้อิ่มเปล่าอีกไหมอะมาม่าเอาให้อีก อิ่มไหม ขนมจีนน้ำปลาไปไหนก็ไม่พ้น ขนมจีนปลาร้า ขนมจีนน้ำปลาร้าแม่พกปลาร้าไปด้วยทุกที่ ไปล้างมือปะไปล้างมือในห้อง โอเค
ไม่ล้างมือ
ร้องเพลงได้ไหมร้องลืมเพลงแก้วรอพี่แล้วอ่ะร้องสิ
พี่สัญญาเป็นนี่พี่ไม่ห่วงพี่รักอ้วนจะรีบมาแดงนาง
โย เอาเอาเอาชัดๆสิคะเอาชัดๆที่เป็นเนื้อเนื้อเลย พี่จ้า พี่ อ่ะเอาชัดๆดิ อืม อิ่มแล้วนะ
Baby แมลง
เบบี้แมลง
อืม
อืมปลาลูกขึ้นปลาลูก โอ้ย แขกกางเกงลิงเดี๋ยวกางเกงลิงออกกางเกงลิงโผล่แล้ว ว้าย <laughs> กางเกงลิงโผล่ อืม ไปเล่นปะ
มามาหนูไม่อยู่บนตรงนี้ อะไรประตูนี้เอ่อ หนึ่งสองสาม
อืม
เอ่อเล่นน้ำหนู
ไปเล่นน้ำ
หนูเล่นน้ำ
หนูมาม่าเล่นน้ำไม่ใช่หนูมาม่า น้องหนูน้องนาเรียกชื่อต้องเรียกว่ามาม่า
มามาหนูหนู มามา
ฮะ
มาใส่หนู
อืม
มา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 
จ๋า จ๋า
หนูเล่นหนูเล่น น้ำอะไร เอาหนอกก็ นี่กินส้มตำ
เออเล่นน้ำแล้วก็ขึ้นมากินส้มตำ
หนู
มาม่า
มามา
เหรอ ให้มาม่าไปเล่นน้ำ
อืม
โอ้ยมาม่าไม่เล่นแล้วน้ำ ไม่ชอบน้ำ
ไม่
ไม่เอากุญแจบ้านอยู่ไหนนะน้องหนูนะกุญแจห้องน่ะ
มามามาโน่นี่
อยู่ไหน
มาโน่นี่
อ๋อเห็นแล้วค่ะ โอเค
บายบาย
บาย บายบายไปไหน
มันไปนี่ฝั่งนู้น
ไปหาปลามุนโอเค โอ้มาจุบแม่บอกว่าหนูไปหาย่าก่อน
ให้ตัวมามา
ไอโดเอสกิงให้โดมามา มาจุบแม่แล้วบอกว่าแม่หนูไปหาย่าก่อน